สวัสดีครับ <coughs> เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เจอกับ พี่หนวดนะฮะ Camper Box Thailand นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ EP นี้ดูนะฮะ เห็นไหม เยอะเลย ไม่ใช่สต็อกนะฮะ พอดีกำลังทำให้กับลูกค้า <coughs> คือพอดีวันนี้เนี่ยทำ เก็บกวาดความสะอาด Clean Cleaning Day อะไรเนี่ยฮะให้เด็กๆเขาทำความสะอาดกันนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ คือ <coughs> มีหลายตัวนะ เดี๋ยวมีความพิเศษอันนึงเดี๋ยวให้ดูนะเผื่อใครสนใจนะฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ว่าตอนนี้ไปถึงไหนเห็นไหม เยอะมากเลยของ ดูตัวนี้เป็นยังไง สีขาวสวยฮะ นี่ เก็บทั้งหมด เก็บงานภายนอกภายในสีขาวเลยสวยมาก เห็นไหมฮะ เผื่อใครสนใจนะ นี่เดี๋ยวมีไฮไลท์เดี๋ยวให้ดูว่าคืออะไร ยังไม่เคยทำเลยนะ แต่เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยคือเซตงานโครงสร้างงาน body เนี่ยผม ก็ ทยอยทำไปเยอะมากฮะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวพาไปดูตัวที่ทำพิเศษนะ เผื่อเป็นไอเดียเผื่อใครชอบนะฮะ เดี๋ยวพี่หนวดพาไปดู วันนี้ให้เด็กๆเขาทำความสะอาดกัน นะฮะ ก็ มันเยอะฮะขยะด้วยอะไรด้วยเนี่ยของที่มันไม่ได้ใช้เยอะมากเดี๋ยวผมให้ดูนะ เต็มเลยเนี่ยฮะ ให้เด็กเอาของออกมาทิ้งเอาไปขายอันไหนที่ไปขายได้ก็ขายฮะ ทำความสะอาด นี่ครับ เสร็จแล้วเห็นไหม ดู เป็นไงสีสัน สไตล์นี้เนี่ยผมว่ามันโอเคนะ คือตัวนี้โดยปกติผมจะทำเป็นสีดำเงาซะส่วนใหญ่นะฮะ เนี่ยทีนี้ผมก็เลยเอ้ยดำเงามันก็สวยแต่ว่าถ้าดำด้านมันจะดูดุ ผมก็เลยลองเทส ตัวหนึ่ง ของลูกค้า แนะนำแกว่าพี่ลองดำด้านไหมสวยนะนี่ฮะดูสวยมากงานออกมาผมอยากให้เห็นตัวจริงๆ โอ้โห เนี่ย สวยจริงๆอยากให้เห็นนะ เนี่ยสวยสวยสวยสีสวยนะตัวนี้ถ้าเป็นดำด้านนี้สวยนะครับถ้าเทียบกันเดี๋ยวผมให้ดูตัวดำเงานะ นี่มันผิดกันเลยฮะ นี่ดำด้านนะตัวนี้นะ ไอเนี่ยดำเงาเห็นไหม คนละเรื่องแต่ไม่รู้นะแล้วแต่ความชอบแต่ผมชอบดำด้านผมว่ามันดูแล้วมันดุดัน เนี่ยไฮไลท์เลยสวยจริงๆตัวนี้ผมอยากให้เห็นจริง เดี๋ยวผมพาไปดูตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยมัน นี่ เกือบจะเสร็จแล้ว ก็อันนี้คือรอระบบไฟฟ้านะครับ โอ้อันนี้ของพี่บัณฑิตไททันสีดำโอ้ยผมโทษทีโทษทีอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ของพี่บัณฑิตเพราะของพี่บัณฑิตไม่ อีกตัวหนึ่งของพี่บัณฑิตตัวนู้น อันนี้ก็เป็นไททันเหมือนกันสีดำ นะฮะไม่ใช่ของพี่บัณฑิตนะ อันนี้ของอีกคนหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูนะ ข้างใน จึ๊บ อ่ะ คือมันยังไม่เรียบร้อยนะแต่ให้ดูก่อน เนี่ยห้องน้ำ ปี๊บ ปื๊ดนะ กล้องอาจจะสั่นๆเลยนะพอดีผมไม่ได้เอาขา ตั้งกล้องมา นี่ ปึ๊บข้างในฮะ โอเคนะเห็นไหม สวยงามฮะ นี่ ที่สำคัญระบบไฟเสร็จแล้ว นี่นะครับ นี่เห็นไหม ข้างหลังผมว่าโอเคนะ เนี่ย อันนี้คือสี่ประตู ตรงเนี้ย คือช่องแอร์ นะครับ บางคนแปลกใจเอ้าทำไมพี่ช่องแอร์มาไว้ในห้องน้ำล่ะ คือเอาไว้ข้างนี้ไม่ได้ฮะ มันติด เอาไว้ข้างเนี้ย พอแอร์ปุ๊บเข้ามานี่ โดยปกติเนี่ย เวลาเราใช้ห้องน้ำคือมันจะเป็นกล่องอะเป็นบล็อกสำเร็จนะฮะที่ดึงออกอะซึ่งมันไม่มีผลอยู่แล้วฮะ แล้วเวลาเราใช้เนี่ย เดี๋ยวผมติดผ้าม่านให้ตรงนี้เขาก็รูดปื๊ดปิด แต่เวลาเขาเลิกใช้ปุ๊บเขารวบผ้าม่านไว้ตรงนี้ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้โล่งฮะ ตรงนี้มันเป็นกล่องอยู่แล้วฮะก็พับลงไป ห้องน้ำตรงเนี้ย แค่นั้นจบฮะ เพราะนั้นแอร์เนี่ยมันจะ flow ขึ้นมานี่ ปุ๊บจบ ทีนี้เราบอกอ่ะ แล้วมันเตี้ยมันจะเย็นไหม ไม่ใช่ปัญหา ถ้าพี่บอกไม่เย็นนะ แนะนำเลย ใช้ พัดลมโคจรตัวเล็กๆฮะ พอเลย เนี่ยฮะเย็นแต่จริงๆไม่ต้อง เพราะว่าผม test ให้ดูแล้วตอนนั้นเย็นมากแค่นี้ฮะ เปิดตรงนี้เย็นแล้ว นะฮะ นี่ที่นอน ที่นอนก็สไตล์เดิมก็คือดึงออกมา เนี่ยนะฮะ ประมาณนี้นะครับเผื่อใครสนใจเนาะวันนี้ EP นี้ก็ พี่หนวดก็อัปเดตประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวขอตัวไปดู <coughs> เด็ก ทำงานก่อน พอดีให้เด็กเก็บของเก็บอะไรอย่างเงี้ยฮะเยอะอยู่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะอัปเดตให้อยู่ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเผื่อใครสนใจก็ยังไงก็ inbox มาคุยกันนะฮะเรื่องราคาเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ติดต่อกับพี่หนวดได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ที่รายละเอียดนะฮะ
เราทำต้องบอกว่าต้องเปลี่ยนเสาเลยเปลี่ยนไอ้นี่เลย
ตัวละไอตัวมอเตอร์เนี่ย ตัวมอเตอร์ตัวเนี้ย เรารับประกันยังไง
1 ปี
1 ปี แต่เป็นมอเตอร์ใหม่นะ
มอเตอร์ใหม่
โอเค เพราะนั้นมอเตอร์ตัวนี้มันรับแรงได้เท่าไหร่
ก็เนี่ย700 โล
700 กิโล
แคปมัน700 โล
ของจีน
ครับเอาไปว่า ของไทย
ของไทยเฮ้ยคนไทยเดี๋ยวนี้เขาท่า
แต่อุปกรณ์ก็อาจจะเป็นจีนแหละแต่ว่าของทำประกอบที่ไทย
นี่ครับตัวนี้เนี่ยเราทำให้ลูกค้าไปเมื่อปี
6 ปี
6 ปีที่แล้ว ดูนะแล้วพอดีลูกค้าไปเกิดอุบัติเหตุ ก็เราก็มาเคลม เราก็ทำให้นะฮะมี service ให้เพราะนั้น6 ปีเนี่ยตัวมอเตอร์เนี่ยยังใช้การได้ดีนะ แต่ว่าด้วยเนี่ยเพราะว่ามันต้องรื้อหมดก็อย่างที่เห็นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นกระบะที่เราใช้บรรทุกมอเตอร์ไซค์แบบเดียวกันเมื่อกี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของลูกค้าที่สั่งไว้นะครับ อยู่ที่ จังหวัด กระบี่นะครับ เนี่ยฮะเป็นตัวบรรทุกมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าเนี่ย กำลังเดินทางจากกระบี่มาหาผมวันนี้เดี๋ยวตอนบ่ายนะครับจะมาถึงที่นี่เอารถมาให้เราติดตั้งกระบะตัวนี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมพอรับรถเสร็จผมต้องเอาลูกค้าไปส่งที่สนามบินเขาจะบินกลับกระบี่วันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ผมก็จะแจ้งลูกค้าลูกค้านั่งเครื่องมาแล้วให้เขาขับรถกลับไปนะครับอันนี้เป็นของร้านมอเตอร์ไซค์นะฮะที่เป็นลูกค้านะครับให้เราต่อเพื่อไปใช้งาน ขนมอเตอร์ไซค์นะฮะเรามีบริการนะครับใครสนใจติดต่อได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่ามันทำงานแบบไหนดู EP ก่อนหน้านี้ผมมีรีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นของรีโวนะฮะ นี่ อันนี้คือรอลูกค้ามาติดตั้ง ตัวนี้เป็นของ โตโยต้ารีโวฮะ รอลูกค้าติดตั้งเดี๋ยวกำหนดวันเพราะว่า ตัวนี้จริงๆเสร็จแล้วแหละนะครับ แต่ลูกค้าเนี่ย ยังไม่มา เดี๋ยวเราได้กำหนดยังไงก็เดี๋ยวให้ลูกค้ามาติดตั้งนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่วางขอบกระบะนะครับนี่ฮะงานเราจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นงานโครงสร้างครับที่ เราขึ้นเรียบร้อยแล้ว ตกแต่งภายในเรียบร้อยนะฮะดูนะฮะ เหลือใส่หลังคาติดผ้าเต็นท์ก็ใช้ได้เลย นะครับ เดี๋ยวระบบไฟของพี่บัณฑิตเนี่ยจะรอตัวลิเธียมนะพี่นะ ยังไงรอนิดหนึ่งนะฮะผม เร่งให้อยู่ ยังไงก็คือเดือนนี้ถ้าเดือนนี้ไม่ทันเนี่ยต้นเดือนหน้าเนี่ย เดี๋ยวให้พี่ยาแจ้งไปนัดพี่ติดตั้งได้เลยนะครับ เนี่ยฮะของพี่บัณฑิตนะครับไททันสีดำโอเค ต่อไปตัวนี้เป็น cab ฮะ นี่ เป็น cab อันนี้เป็นรีโวนะครับ ติดตั้ง รอติดตั้งเหมือนกันตัวนี้นะฮะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อกันเข้ามานะครับนี่ฮะ อันนี้ผมมีให้ดู อันนี้มีโปรเลยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีนี่ อันนี้ผมสั่งมาแต่ว่าไม่ได้ใช้เลย นี่ เห็นไหมคือมันเป็นกล่องเป็นบล็อกเดี๋ยววันหลังผมเปิดให้ดู ก็คือมันจะขึ้นเป็นแบบนู้นนะแต่ว่ามันใส่กับ SUV Fortuner ใส่บนแหลกหลังคานะตัวเนี้ย คือผมสั่งเขาเข้ามาผมเอามาลองดูแต่มันนอนไม่ได้ คือตัวผมใหญ่แล้ว <laughs> ขึ้นไปแล้วผมกลัว อันนี้ขายนะ ถ้าเผื่อใครสนใจเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน อ่ะ เนี่ยมียี่ห้อนะครับ เนี่ยสั่งมาใส่ได้ทุกรุ่นนะคอมมอนครับ นี่ฮะ นี่สวยๆครับ งานเราประมาณนี้อยู่แล้วฮะ ตอนนี้มีงานหลายตัวนะครับที่กำลังทำนะฮะ ก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูใน EP ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยฮะ บรรยากาศตอนนี้มันพักเที่ยงแล้วแหละ แล้วยังมันจะเงียบๆนิดนึงนะฮะยังไงก็ ฝากติดตามช่องพี่หนวดด้วยนะครับ แล้วก็ เผื่อมีอัปเดตอะไรก็ใน EP ต่อไปเดี๋ยวอัปเดตให้นะฮะยังไงวันนี้ก็ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับทุกท่านนะฮะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะฮะอย่างไรก็อย่าลืมพี่หนวดนะครับ สวัสดีครับ เจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ